ครั้งที่สี่
ข้อความในอรรถกถามีว่า ครั้นท่านสุเมธาบัณฑิตคิดดังกล่าวมานี้แล้ว จึงคิดยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างนี้ว่า บุรุษผู้ชอบแต่งตัวสวยๆทิ้งซากศพที่คล้องคอเสีย ก็พึงเป็นสุขไป แม้ฉันใด แม้เราก็ทิ้งกายอันเน่านี้เสีย ไม่อาลัย พึงเข้าไปยังมหานครคือนิพพานก็ฉันนั้น อันหนึ่ง บุรุษสตรี ถ่ายอุจจาระปัสสาวะลงที่พื้นดินอันเปื้อนอุจจาระปัสสาวะแล้ว ก็หาเอาใส่ชายพกหรือเอาชายผ้าห่ออุจจาระปัสสาวะนั้นพาไปไหม้ ที่แท้ก็พากันเกลียด ไม่อยากแม้แต่จะดู ไม่อาลัยทิ้งไปเลย ฉันใด แม้เราก็ไม่อาลัยกายอันเน่านี้ ควรที่จะละทิ้งเข้าไปยังอมตะนครคือนิพพานก็ฉันนั้น อันหนึ่ง ธรรมดานายเรือทั้งหลายก็ละทิ้งเรือชำรุดน้ำรั่วเข้า ไม่เยื่อใยไปเลย ฉันใด แม้เราก็ละทิ้งกายที่ของโสโครกไหลออกจากปากแผลทั้งเก้าแผลนี้ ไม่เยื่อใยจากเข้าไปยังมหานครคือนิพพานก็ฉันนั้น อันหนึ่งบุรุษบางคน พกพารัตนะมากอย่าง มีแก้วมุกดาแก้วมณีและแก้วไพฑูรย์เป็นต้น เดินทางไปกับหมู่โจร จำต้องละทิ้งโจรเหล่านั้น เพราะกลัวสูญเสียรัตนะ เลือกถือเอาแต่ทางที่เกษมปลอดภัยฉันใด ความติดในกายอันเน่าแม้นี้ก็เสมือนโจรปล้นรัตนะ ถ้าเราจะทำความอยากในกายนี้รัตนะคืออริยมรรคและกุศลธรรมของเราก็จะสูญเสียไป เพราะฉะนั้นจึงควรที่เราจำต้องละทิ้งกลัชกายที่เสมือนมหาโจรนี้ แล้วเข้าไปยังมหานครคือนิพพานก็ฉันนั้น ด้วยเหตุนี้จึงตรัสว่า บุรุษเกลียดซากศพที่ผูกคออยู่ ปลดออกไปเสียก็มีสุขมีเสรีมีอิสระฉันใด เราทิ้งกายอันเน่านี้ที่สะสมซากศพต่างๆไว้ไปเสีย ไม่อาลัยไม่ต้องการก็ฉันนั้นเหมือนกัน บุรุษสตรีทิ้งอุจจาระไว้ในที่ถ่ายอุจจาระ ไปเสียไม่อาลัยไม่ต้องการฉันใด เราทอดทิ้งกายนี้ที่เต็มไปด้วยซากศพต่างๆเหมือนทิ้งที่ถ่ายอุจจาระไปก็ฉันนั้น เจ้าของเรือทิ้งเรือลำเก่าชำรุด น้ำรั่วไป ไม่เยื่อใย ไม่ต้องการ ฉันใด เราก็ทอดทิ้งกายนี้ที่มีเก้าช่องเป็นที่ไหลออกของสิ่งโสโครกอยู่เป็นนิจไป เหมือนเจ้าของเรือสละทิ้งเรือลำเก่า ก็ฉันนั้นเหมือนกัน บุรุษพกพาของมีค่าไปกับพวกโจร แลเห็นภัยจากการเสียหายของของมีค่า จึงละทิ้งโจรไปฉันใด กายนี้ก็เปรียบเสมอด้วยมหาโจร เพราะกลัวการเสียหายแห่งกุศล เราจึงจำต้องละทิ้งกายนี้ไป ก็ฉันนั้นเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงได้ทรงแสดงพระธรรมโดยละเอียดค่ะ ไม่ว่าจะ โดยนัยยะของพระสูตรของพระอภิธรรมหรือแม้แต่พุทธวงศ์เพื่อที่จะให้เห็นว่าแม้ในครั้งโน้นนะคะ พระองค์ก็จะต้องมีปัญญาที่จะแสวงหาหนทางฉันใด พุทธบริษัทซึ่งได้ฟังพระธรรมแล้วก็พิจารณารู้ว่าโลภะเป็นสมุทัย ก็ควรที่จะได้เห็นความน่ารังเกียจของโลภะซึ่งเป็นสมุทัยโดยประการต่างๆ เพื่อที่จะได้แสวงหาทางที่จะทำให้ดับชาติความเกิด เพียงแต่อย่างน้อยให้ระลึกว่า โลภะทุกขณะที่เกิดขึ้นกับแต่ละบุคคล ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเป็นสมุทัย รู้เท่านี้ก็มีประโยชน์ แล้วก็รู้อีกบ่อยๆไม่ว่าจะกำลังสนุกสนานรื่นเริงดูหนังดูละครดูโทรทัศน์อ่านหนังสือกำลังเพลิดเพลินขณะใดรู้ว่าเป็นสมุทัยในขณะนั้น ก็ยังมีประโยชน์ค่ะคือได้เห็นโทษจริงๆแม้ว่าจะเพียงเล็กน้อยสักเท่าไหร่ก็ตามเพราะเหตุว่าปัญญาของปุถุชนที่ยังไม่ใช่ปัญญาของพระอริยบุคคลยังไม่สามารถที่จะดับกิเลสใดๆทั้งสิ้น ต่อเมื่อใดรู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระโสดาบันดับได้เพียงความเห็นผิด ที่ยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลดับความสงสัยในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมแต่ยังมีความยินดีพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะว่าเรื่องของการดับกิเลสต้องเป็นเรื่องของผู้ที่มีความอดทนและผู้ที่มีความอดทนคือผู้ที่มีปัญญาและรู้ว่าการดับกิเลสก็คือดับกิเลสในชีวิตประจำวัน ขณะที่ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสใจที่กำลังคิดนึก เพราะเหตุว่าวันหนึ่งวันหนึ่งที่ใจจะไม่คิดนึกเป็นไปไม่ได้ เห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดคิดถึงเรื่องราวของสิ่งที่เห็นยาวมาก จากโทรทัศน์จากหนังสือจากสิ่งที่ได้ยิน ได้ฟัง สิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยเงียบ ไม่มีเสียง ไม่พอใช่ไหมคะ ต้องฟังทางหูประกอบกับสิ่งที่ได้เห็นทางตา ให้รู้เรื่องนั้นมากขึ้นไปอีก นี่ก็เห็นได้แล้วค่ะ ว่ากิเลสทั้งหลายเนี่ยกลุ่มรุมเหมือนโจรที่ ล้อมไว้อย่างหนาแน่นเพียงไร อย่างนักประวัติศาสตร์ไปสู่สถานที่หนึ่งสถานที่ใด เห็นวัตถุโบราณต่างๆ เพียงเห็นเท่านั้นก็ไม่สามารถที่จะรู้ถึงประวัติความเป็นมาของสิ่งนั้นได้ ต้องอาศัยการฟังเรื่องราวของสิ่งนั้นอีก เพราะฉะนั้นทั้งตาที่เห็นและทั้งหูที่ได้ยินก็ประกอบกันเป็นเรื่องราวซึ่งทำให้จิตใจหมกมุ่นครุ่นคิดในแต่ละเรื่องด้วยโลภะซึ่งเป็นสมุทัย แล้วเมื่อไหร่จะดับได้ ถ้าไม่เข้าใจสภาพธรรมะตามปกติตามความเป็นจริงนะคะว่าชีวิตดำรงอยู่เพียงชั่วขณะจิตเดียว ทางตาเพียงเห็นไม่ได้คิด แต่เมื่อเห็นแล้วทางใจคิดต่อ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คิดเนี่ยค่ะให้ทราบว่าเป็นจิตขณะหนึ่ง เรื่องราวทั้งหลายที่ยาวมากที่คิดเป็นเรื่องเป็นราววิพากษ์วิจารณ์กัน ก็เกิดจากจิตที่คิดเรื่องนั้น ทีละคำเท่านั้นเอง แต่ว่าจิตใจเนี่ยค่ะผูกพันในเรื่องที่คิดจนกระทั่งไม่รู้ว่าขณะนั้นเป็นแต่เพียงนามธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป และขณะนั้นก็เป็นโลภะมูลจิตซึ่งเป็นสมุทัย ถ้ารู้ความจริงอย่างนี้จะอดทนที่จะอบรมเจริญปัญญา รู้ลักษณะของสภาพธรรมะในชีวิตประจำวันจริงๆ แล้วก็เจริญกุศลทุกประการเพื่อที่จะให้ กิเลสเบาบางลง มิฉะนั้นไม่มีหนทางเลยที่จะดับกิเลสเป็นสมุจเฉท เพราะเหตุว่าเป็นหนทางที่ยาวนานและไกลมาก ถ้าทุกท่านจะมีสติรู้สภาพของจิตของท่าน ละเอียดขึ้น ว่าเต็มไปด้วยโลภะในวันหนึ่งวันหนึ่งมากมายเพียงไร ข้อความในมัทุรัฐวิลาสินี อรรถกถาขุททกนิกายพุทธวงศ์ คถาปรารภคัมภีร์มีข้อความว่า ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ประกอบอยู่ในสมาธิโดยเคารพ ละความฟุ้งซ่าน ไม่มีจิตเป็นอื่น จงตั้งโสตประสาทะดังภาชนะทองรองรับมัทุรสคือพระธรรม คนที่ต้องตายเป็นผู้รู้จะต้องละกิจอื่นเสียให้หมด แล้วฟังก็ดี กล่าวก็ดี ในที่นี้ได้ตลอดกาลเป็นนิจ โดยเคารพ ด้วยว่า คาถานี้เรียบเรียงได้แสนยากแล พระธรรมทั้งหมดที่ท่านพระเถระได้รับฟังสืบสืบต่อกันมา จากพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจนกระทั่งรวบรวมเป็นพระไตรปิฎกและอรรถกถาไม่ใช่สิ่งที่จะกระทำได้โดยง่ายเลยเพราะเหตุว่าถ้าท่านผู้ฟังจะลองอ่านพระสูตรสูตรหนึ่งตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ให้ท่านกล่าวทวนทั้งหมดเนี่ยได้ไหม แต่คนสมัยนั้นทำได้เพราะเหตุว่าปัญญาของท่านที่ ละความฟุ้งซ่านไม่มีจิตเป็นอย่างอื่น ฟังก็ดีกล่าวก็ดีในที่นี้ได้ตลอดกาลเป็นนิจ โดยเคารพ ทำให้พระไตรปิฎกและอรรถกถาสืบทอดมาจนถึงยุคนี้สมัยนี้ เพราะฉะนั้นทุกท่านก็คงจะเห็นคุณของ พระธรรมทั้งสามปิฎกและอรรถกถา ข้อความต่อไปนี้ว่า ด้วยว่า พุทธวงศ์นั้นเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเท่านั้น ไม่ใช่วิสัยของพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลาย การฟังพระธรรมด้วยความอดทนด้วยความเคารพย่อมนำมาซึ่งความเลื่อมใส ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดในพระไตรปิฎกแม้ในขุททกนิกายพุทธวงศ์ซึ่งบางท่านอาจจะเห็นว่าไม่เหมือนส่วนอื่น เช่นพระอภิธรรมหรือว่า พระสูตรนิกายอื่นๆ ข้อความต่อไปมีว่า ใครแสดงพระพุทธวงศ์ พระพุทธเจ้าทรงแสดง ใครนำมาเล่า อาจารย์นำสืบๆกันมา จริงอยู่พุทธวงศ์นี้อันท่านพระเถระทั้งหลายเป็นต้นคือท่านพระสารีบุตรเถระท่านพระภัททชิท่านพระติสสะ ท่านพระสิกขวะ ท่านพระโมคคัลลีบุตร ท่านพระสุทัตตะท่านพระธรรมิกะ ท่านพระทาสกะท่านพระโสนกะท่านพระเรวตะ นำสืบกันมาถึงสังคายนาครั้งที่สาม แม้ต่อแต่นั้นไป ศิษย์ทั้งหลายของพระเถระเหล่านั้นนั่นแหละก็ช่วยกันนำมา เหตุนั้นจึงควรทราบว่า อาจารย์นำสืบสืบกันมาตราบเท่าทุกวันนี้ นี่ก็เป็นพระคุณมหาศาลของพระเถระ ตลอดมาทุกยุคทุกสมัย ซึ่งทุกคนก็ควรที่จะอดทนฟังศึกษาพิจารณาและอดทนที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรม ที่พระผู้มีพระภาคทรงอดทนบำเพ็ญบารมีสี่อสงไขยแสนกัป ด้วยพระมหากรุณาเพื่อที่จะอนุเคราะห์ชาวโลกตลอดพระชนชีพ เมื่อประทับอยู่ณที่หนึ่งที่ใดและเมื่อจาริกไปสู่ที่หนึ่งที่ใด ซึ่งขอกล่าวถึงการประทับและการจาริกของพระผู้มีพระภาค ซึ่งเป็นการเกื้อกูลพุทธบริษัทตลอดพระชนชีพ ข้อความในปปัญจสูทนีอรรถกถามัชฌิมนิกายมูลปัณณาส อรรถกถารัฐวินีตสูตรมีข้อความว่า บทว่า ยถาพิรันตัง ได้แก่ ประทับอยู่ตามพระอัธยาศัย จริงอยู่ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย เมื่อประทับอยู่ในที่แห่งหนึ่งชื่อว่า ไม่มีความไม่ยินดีเพราะอาศัยความวิบัติแห่งร่มเงาและน้ำเป็นต้น หรือเพราะเสนาสนะอันไม่ผาสุก หรือเพราะความไม่ศรัทธาเป็นต้นของเหล่าผู้คน ไม่มีแม้ความยินดีว่า เราจะอยู่เป็นผาสุกในที่นี้แล้วอยู่นานๆเพราะมีสิ่งเหล่านั้นพรั่งพร้อม แต่เมื่อพระตถาคตประทับอยู่ในที่ใด สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในสรณะ สมาทานศีลหรือบรรพชา ก็รู้ว่าแต่นั้นสัตว์เหล่านั้นมีอุปนิสัยแห่งโสตาปัตติมรรคเป็นต้น พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมประทับอยู่ในที่นั้น ตามอัธยาศัยที่จะทรงอนุเคราะห์สัตว์เหล่านั้นไว้ในสมบัติเหล่านั้น และเพราะไม่มีสัตว์เหล่านั้นจึงเสด็จหลีกไป นี่ก็เป็นพระมหากรุณา แต่ว่าการที่จะประทับ หรือจะเสด็จจาริกก็ไม่ใช่เพื่อความผาสุกส่วนพระองค์แต่เพื่อที่จะอนุเคราะห์ผู้ที่สามารถจะตั้งอยู่ในสรณะหรือว่าจะสมาทานศีลจะบรรพชาหรือว่ามีอุปนิสัยแห่งโสตาปัตติมรรคเป็นต้น ข้อความในปปัญจสูทนีอรรถกถามัชฌิมนิกายมูลปัณณาส อรรถกถารถวินีตสูตร แสดงให้เห็นพระมหากรุณาในการเสด็จจาริกซึ่งเป็นไปเพื่อประโยชน์ทั้งสิ้น ข้อความในอรรถกถามีว่า ก็ถ้าภายในพรรษาภิกษุทั้งหลายมีสมถวิปัสสนาอย่างอ่อน ก็ไม่ทรงปวารณา ในวันมหาปวารณา แต่จะทรงเลื่อนปวารณาออกไป ปวารณาในวันปวารณา กลางเดือนกัตติกา เดือนสิบสอง วันแรกของเดือน มิคสิระ มีภิกษุหมู่ใหญ่เป็นบริวารเสด็จจาริกไปตลอดมัชฌิมมณฑล นี่ก็เป็นเรื่องของการออกพรรษาและการปวารณา ที่พระผู้มีพระภาคทรงพิจารณาเห็นว่าถ้าภิกษุทั้งหลายยังมีสมถะวิปัสสนาอย่างอ่อน ก็ไม่ทรงปวารณาในวันมหาปวารณาแต่ว่าทรงเลื่อนวันปวารณาออกไป หรือเมื่อพระผู้มีพระภาคประทับประจำอยู่สี่เดือนแล้ว เหล่าเวไนยสัตว์อินทรีย์ยังไม่แก่กล้า ก็จะทรงคอยอินทรีย์ของเวไนยสัตว์เหล่านั้นแก่กล้า จะประทับอยู่ในที่นั้นนั่นแหละ หนึ่งเดือนบ้าง สองเดือนสามเดือนบ้าง แล้วทรงมีภิกษุหมู่ใหญ่เป็นบริวารเสด็จจาริกไป เมื่อทรงจาริกไปในที่ใดนั้นมิใช่จาริกไปเพราะเหตุแห่งปัจจัยมีจีวรเป็นต้น โดยที่แท้เสด็จจาริกไปเพื่อทรงอนุเคราะห์ อันหนึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมเสด็จจาริกไปด้วยเหตุสี่ประการคือ เพื่อประโยชน์แก่ความสุขของสรีระหนึ่ง เพื่อประโยชน์คือรอการเกิดอัตถุปติ คือเรื่องอันเป็นเหตุให้ตรัสธรรมเทศนาหนึ่ง เพื่อประโยชน์แก่การทรงบัญญัติสิกขาบทสำหรับภิกษุทั้งหลายหนึ่ง เพื่อประโยชน์โปรดสัตว์ที่ควรตรัสรู้ผู้มีอินทรีย์แก่กล้าแล้วในที่นั้นๆให้ตรัสรู้หนึ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมเสด็จจาริกด้วยเหตุสี่ประการอย่างอื่นอีกคือ สัตว์ทั้งหลายจักถึง พระพุทธเจ้าเป็นสรณะบ้าง จักถึงพระธรรมเป็นสรณะบ้าง จักถึงพระสงฆ์เป็นสรณะบ้าง และพระองค์จักทำบริษัทสี่ให้เอิบอิ่มด้วยการฟังธรรมครั้งใหญ่บ้าง พระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมเสด็จจาริกด้วยเหตุห้าประการคือ เหล่าสัตว์ทั้งหลายจักเว้นจากปาณาติบาตบ้าง จากอทินนาทานบ้างจากกาเมสุมิจฉาจารบ้าง จาก มุสาวาจาบ้างจากสุราเมรยะ บ้าง พระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมเสด็จจาริกด้วยเหตุแปดประการอย่างอื่นคือ เขาจักได้ปฐมฌานบ้างทุติยฌานบ้าง ตติยฌานบ้างจตุตถฌานบ้างอากาสานัญจายตนะฌานบ้าง วิญญาณัญจายตนะฌานบ้าง อากินจัญญายตนะฌานบ้าง เนวสัญญา นาสัญญายตนะฌานบ้าง คือเข้าจากบรรลุโสตาปัตติมัคคจิตบ้าง โสตาปัตติผลจิต สกทาคามิมัคคจิต สกทาคามิผลจิต อนาคามิมัคคจิต อนาคามิผลจิต อรหัตตมัคคจิต อรหัตตผลจิต จาริกนั้นมีสองอย่าง คือ นิพันธจาริก การจาริกโดยมีเหตุผูกพันหนึ่ง อนิพัทธจาริก การจาริกโดยไม่มีเหตุผูกพันหนึ่ง ในจาริกสองอย่างนี้ การที่พระผู้มีพระภาคเสด็จไปโปรดสัตว์ผู้ควรตรัสรู้ผู้เดียวเท่านั้น ชื่อว่านิพันธจาริก การที่พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปตามลำดับคามนิคมนคร ชื่อว่าอนิพันธจาริก นี่ก็แสดงให้เห็นถึง พระมหากรุณาคุณของพระผู้มีพระภาค ซึ่งสำเร็จ เป็นสัตตูปการะสัมปทา ในการที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญพระบารมีสี่อสงไขยแสนกัป เพราะฉะนั้นชีวิตของผู้ที่เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมประเสริฐเลิศกว่าชีวิตของบุคคลอื่น ข้อความในปปัญจสูทนีอรรถกถามัชฌิมนิกายมูลปัณณาสปาสราสิสูตร มีข้อความที่แสดงว่าท่านพระอานนท์ผู้เป็นพระอุปถากย่อมทราบการประทับการเสด็จการจาริกของพระผู้มีพระภาคโดยกิริยาอาการของพระองค์ ท่านพระเถระทราบว่าวันนี้พระศาสดาประทับอยู่ที่พระเชตวัน ทรงพักผ่อนกลางวันในปุพาราม วันนี้เสด็จเข้าบิณฑบาตลำพังพระองค์ วันนี้แวดล้อมด้วยภิกษุสงฆ์ เวลานี้เสด็จจาริกไปในชนบท โดยถือนัยยะตามกิริยาที่พระผู้มีพระภาคทรงกระทำคือ วันที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน ทรงมีพระพุทธประสงค์จะทรงพักผ่อนกลางวันในปุพาราม ในเวลาใด ในเวลานั้นก็ทรงเก็บเสนาสนะและเครื่องบริขาร และท่านพระอานนทเถระก็เก็บไม้กวาดและสักการะที่บุคคลนำมาบูชาเป็นต้น แม้ในเวลาที่ประทับอยู่ในปุพาราม และเสด็จมาพักกลางวันที่พระเชตวันก็นัยยะนี้เหมือนกัน ก็คราวใดทรงมีพระพุทธประสงค์จะเสด็จไปบิณฑบาตตามลำพัง คราวนั้นก็จะทรงปฏิบัติพระสรีรกิจแต่เช้า เข้าพระคันธกุฎี ปิดพระทวาร เข้าพละสมาบัติ ท่านพระอานนทเถระก็ทราบด้วยสัญญาณนั้นว่า วันนี้พระผู้มีพระภาคประสงค์จะเสด็จไปทรงอนุเคราะห์ผู้ควรตรัสรู้ตามลำพังพระองค์เดียว ท่านพระอานนท์ก็ให้สัญญาณแก่ภิกษุทั้งหลายให้ไปบิณฑบาต โดยไม่ตามเสด็จพระผู้มีพระภาค ก็คราวใดทรงมีพระประสงค์ให้ภิกษุทั้งหลายตามเสด็จไปบิณฑบาต คราวนั้นก็จะทรงแง้มทวารพระคันธกุฎี ประทับนั่งเข้าพละสมาบัติ แต่คราวใดทรงมีพระพุทธประสงค์จะเสด็จจาริกไปในชนบท คราวนั้นจะเสวยเกินคำสองคำ และเสด็จจงกรมไปไปมามาทุกเวลา ท่านพระอานนทเถระทราบด้วยสัญญานั้น จึงให้สัญญาณแก่ภิกษุทั้งหลายว่า พระผู้มีพระภาคทรงมีพระพุทธประสงค์จะเสด็จจาริกไปในชนบท พวกท่านจงทำกิจที่ควรทำของท่านเสีย มีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะในเรื่องนี้
สำหรับกิจ ของอุบาสิกาที่มีความสนใจมีความศรัทธาในการศึกษาพระธรรมก็ย่อมจะมีโอกาสที่จะศึกษาพระธรรมได้มากทีเดียว และก็จะเห็นได้ว่าแม้ในครั้งที่พระผู้มีพระภาคยังไม่ได้ปรินิพพานนั้นพระองค์ก็ได้ทรงเห็นความสำคัญของพุทธบริษัททั้งสี่ ไม่ได้มอบหมายพระธรรมไว้กับพุทธบริษัทส่วนหนึ่งส่วนใดโดยเฉพาะหรือว่าเพศหนึ่งเพศใดโดยเฉพาะ ขอกล่าวถึงในทีฆนิกายมหาวรรค มหาปรินิพพานสูตร ซึ่งมีข้อความว่า พระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปยังปาวาลเจดีย์ ครั้นแล้วประทับนั่งบนอาสนะที่ท่านพระอานนท์ปูลาดถวาย ฝ่ายท่านพระอานนท์ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งกับท่านพระอานนท์เรื่องอิทธิบาทสี่ อันผู้ใดผู้หนึ่งเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว เมื่อจำนงอยู่พึงดำรงอยู่ได้ตลอดกัป